สามชั้นช่วยอะไร พ่อพระเอกและแม่นางเอกไม่ได้ แม้แต่อยู่ในคดี แม้แต่สร้างภาพลักษณ์ ไม่ได้ สร้างภาพลักษณ์ให้พ่อพระเอกดูดีเหรอไม่ ขอโทษดี ไอ้ร้อยเอ็ดฟ้องฟ้องพ่อพระเอกในดาวอังคารดีไหมดีมากเลย เอฟ ซี จะได้ไม่ลังเลเลย แล้วพวกคุณสองคนก็รู้จักกันด้วยซ้ำ จบพอ ไม่ต้องไปอ้างเขาอีก อย่าไปขึ้นเซฟ แม่นางเอกไม่ได้เซฟพ่อพระเอกไม่ต้อง สามชั้นไม่ต้องแล้ว เออ แค่นั้น ต่อไปก็ไม่ต้องอ้างเขาอีก <laughs> คุณทำมาหาแดกกับเขานี่โอ้ยมาเยอะแยะมากมายแล้ว คุณทำมาหาแดกกับเขาสามปีสิห้าปีแล้วเนี่ยคุณมาอยู่นั่นน่ะ <coughs> แต่วันนี้ไอ้ไอ้ไอ้ร้อยเอ็ดไปฟ้องพ่อพระเอกมึงไม่พูดสักแอะ มึงไม่พูดสักคำ มึงไม่ห้ามมึงไม่นั่นไม่นี่ไม่รู้ มึงจะตอบประเด็นนั้นแล้วแต่นะแต่กูมีความรู้สึกว่ากู happy มากเลยเพราะอะไรรู้ไหมพ้นพันธสัญญา
ลุงช่างเองไม่เคยไปแตะ ไม่เคยไปแตะต้อง นะ ไม่เคยไปแตะต้อง ลุงช่างไม่เคยไปแตะต้องเลยฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นโจทย์ ลุงช่างเตือนทุกคน แม้กระทั่งพี่นาที ลุงช่างขึ้นไลฟ์บอกฝากบอกถึงพี่นาทีเลย ถ้ายังทำตัวแบบเนี้ยถ้ายังไปวุ่นวายกับฝั่งนู้น ยอมตัด
ฮะมึงเป็นอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ใช่ป่ะ ดิ้นอะไรกันนักกันหนาอิจฉาใช่ไหมบารมีของพวกมึงไม่ถึงใช่ไหม ฮะ
จนมัน มันเลยมาไกลมาก
นอกสามชั้นไปสัมภาษณ์ไอ้ท่านทนายท่านหนึ่งแล้วก็พูดนั่นพูดนี่ แล้วก็พาดพิงไปถึงไอ้ไหล พาดพิงไปถึงไอ้ไหล มันก็เลยกลายเป็นยิ่งก่อกำแพงก่อกำแพงกั้น ฉาบปูนไปอีกชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งว่า คือ เฮ้ย สามชั้นไม่รู้เรื่องว่า คนอยู่ในครอบครัวจะช่วยอะไรกับพ่อพระเอกและแม่นางเอกได้ แม้แต่ผู้รู้ทางกฎหมายก็ยังไม่เข้าใจเพราะมาใหม่ แต่กลับกลายเป็นว่าผู้รู้ทางกฎหมาย ออกมาพูดถึงไอ้ไหลไอ้นั่นไอ้นี่ ไอ้แป้งไอ้นี่ไปเลยเราก็นั่งฟังอยู่นะ อยู่ในคลิปของไอ้สามชั้นมันลงหน้าตอนนั้น ถ้าผมจะพูดวันนี้ ถ้าผมจะพูดวันนี้นะ ผมก็ ผมว่ามันมันเป็นอะไรที่ วันนี้ดีใจนะ อยากจะพูดคำว่าดีใจเลยนะ ที่มีใครคนใดคนหนึ่ง ไปฟ้องพ่อพระเอกนะ อันนี้ผมดีใจนะ มันจะได้ขาดขาดกันไปเลย ผมดีใจแทนพ่อพระเอกและแม่นางเอกนะวันนี้มีคนไปฟ้องพ่อพระเอกอยู่ที่มุกดาหารและดาวอังคาร มันจะได้ขาดขาดกันไป อืม เห็นไอ้ร้อยเอ็ดไปฟ้องพ่อพระเอก แล้วร้อยเอ็ดก็รู้จักไอ้สามชั้นด้วย ก็ดี เอฟ ซี ก็จะได้ขาดขาดกันตัดตัดไปเลย ใครที่รักพ่อพระเอกและแม่นางเอก มีเหลือเขาจะให้ไปทำร้าย และไอ้สามชั้นก็ไม่ต้องไปเอาเขาไปขึ้นหน้าปก ไม่ต้องไปเอาพ่อพระเอกและแม่นางเอกไปขึ้นหน้าปกอีก เออ ไม่ต้องมาทำมาหาแดกไปต้องแอมแปะเขาอีก แค่นั้นแหละเพราะคุณรู้จักกัน ถูกต้องไหมล่ะ เออ ไม่ต้องมาอึมครึมอยู่นั่นแหละ ไม่ต้องมาให้ เอฟ ซี เขาลังเลอยู่นั่นแหละ ไอ้สามชั้นจะอะไรยังไง สามชั้นช่วยอะไร พ่อเพจและแม่นางเอกไม่ได้ แม้แต่อยู่ในคดี แม้แต่สร้างภาพลักษณ์ ไม่ได้ สร้างภาพลักษณ์ให้พ่อพระเอกดูดีเหรอไม่ คนโทษดี ไอ้ร้อยเอ็ดฟ้องฟ้องพ่อเพจนะดาวอังคารดีไหมดีมากเลย เอฟ ซี จะได้ไม่ลังเลเลย แล้วพวกคุณสองคนก็รู้จักกันด้วยซ้ำจบพอ ไม่ต้องไปอ้างเขาอีก อย่าไปขึ้น save แม่นางเอกไม่ได้ save พ่อพระเอกไม่ต้อง สามชั้นไม่ต้องแล้ว เออ แค่นั้น ต่อไปก็ไม่ต้องอ้างเขาอีก <laughs> คุณทำมาหาแดกกับเขานี่โอ้ยมาเยอะแยะมากมายแล้ว คุณทำมาหาแดกกับเขาสามปีสิห้าปีแล้วเนี่ยคุณมาอยู่นั่นน่ะ <coughs> แต่วันนี้ไอ้ไอ้ไอ้ร้อยเอ็ดไปฟ้องพ่อพระเอกมึงไม่พูดสักแอะ มึงไม่พูดสักคำ มึงไม่ห้ามมึงไม่นั่นไม่นี่ไม่รู้ มึงจะตอบประเด็นนั้นแล้วแต่นะแต่กูมีความรู้สึกว่ากู happy มากเลยเพราะอะไรรู้ไหมพ้นพันธสัญญา ทุกอย่างมันทำให้ เอฟ ซี เห็นว่าเออ คือ ที่รู้จักกันมาก็คือ เป็นอย่างนี้ ไม่ได้จริงใจไม่ได้รักจริงไม่ได้อะไรยังไงแอมแปะเขาไป save เขาอยู่นั่น save พ่อพระเอก save แม่นางเอกสุดท้ายพอมี ค่อยไอ้ไอ้ร้อยเอ็ดไปฟ้องไปฟ้องพ่อพระเอกอ้าวแล้วยังไงอ่ะ นี่แว้งกัดได้ตลอดทุกเวลาเหรอ ทั้งทั้งที่ทำมาหาแดกกับเขาตลอด เออ ผมถึงบอกว่าดีดี เออ เอฟ ซี ก็จะได้สบายใจ เออ แล้วสามชั้นไม่ต้องไปเหยียบที่แปดไร่แก้เขาเล็งซานอีกนะอย่าไปเหยียบเลย เออโอ้ยไปเหยียบน่ะหมา ถ้าเป็นกูกูไม่ไปเหยียบหรอก อายชาวบ้านเขา ต่อไปก็ไม่ต้องเอา ไม่ต้องเอาไปเอาภาพพ่อเพลและแม่นางเอกไปทำหน้าปกนะไม่ต้องไป save เขานะ เออปล่อยเขาปล่อยให้คนอื่นเถอะปล่อยให้นู่นไอ้ย่าอาชงย่าอาชิเขา ไป save เขาเองเขานึ่งข้าวอยู่ด้วยกัน ไม่เยอะหรอก เออ ห้าคนหกคนเขาอยู่ในนั้นเข้าไปให้อยู่ให้เขาอยู่ในโลกของเขาไป ไม่ต้องไป save ตา save ยายไม่ต้องมา save บักแล้วมันต้องอย่ามายุ่ง เออ ไม่ได้ให้กำลังใจ จะสร้างความเสียหายสร้างประเด็นอะไรก็ไม่รู้ เออ แค่นั้นแหละ ผมยังงงไปฟ้องพ่อเพจยังไงเพื่ออะไรวะ